จริงๆแล้วเขานิสัยเหมือนกันไหมพี่อะ
เหมือนก็ดูหน้าสิ หน้าก็เหมือนนิสัยก็เหมือนลียาเขาจะมีคืออย่างพี่เป๊กอะเขาก็จะมีรังสีอำมหิตอะไรบางอย่างที่ลูกน้องจะกลัว
อ่าฮะ
คนจะเข้าใกล้ก็จะต้องดูอารมณ์ดูอะไรเงี้ย
จริง
ครับ
ซึ่ง
เหรอ
นี่ก็เป็น ไม่ต่างกันเลยพ่อลูกลียาเขาก็จะมีอารมณ์อะไรบางอย่างที่แบบ
อ่า
จะบางจะพูดอะไรบางทีหัวใจเต้นตึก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 
ครับ อ่ะเอาแค่เนี่ยคุณผู้ชมตัดภาพกว้างมาดูนะท่านั่งยังเหมือนกันเลยฮะ <laughs> ท่านั่งยังเหมือนกันเลย นั่ง
คือ
นั่งแล้วก็แบบว่าพิงไปแล้วก็
ฟันหน้า
ครับ
มือเท้า
เออ
ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย
เหรอเออจริงเหรอเดี๋ยวนะสังเกตดูมือขอดูมือหน่อย
มือเนี่ยเทียบกันอะมือเหมือนเท้าเหมือนฟันเหมือนทุกอย่างเหมือนหมดเลย
เอาก็ลูก
ครับ
เอ้าก็ลูกเหมือนกัน
พี่เป๊กพี่เป๊กรู้สึกไงบ้างที่แบบลูกเหมือนเราแบบเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนี้ครับพี่
อืม ก็ รู้สึกตอนแรกก็รู้สึกดีตอนหลังๆไม่ค่อยดีนะ
ครับพี่เป๊กผมเริ่มเข้าใจผมเริ่มเข้าใจพี่แล้วนะเวลาที่ลูกสาวมองพี่อะ สายตาแบบว่าดูดุดูน่ากลัวกันนะ
คือแรกๆเราก็ดีใจตอนเด็กๆอะว่านี่ลูกหน้าเหมือนเรานะอะไรแบบเนี้ย
อ่าอ่า
โตขึ้นมานิสัยเหมือนนี่เริ่มเริ่มไม่เริ่มไม่แน่ใจแล้ว
เริ่มกลัวใช่ไหม
โอ้ย